ครับก็เอาเลยครับผมวันนี้นะครับผมก็มาเล่นเอาชีวิตรอดนะ ในโหมด harder นะครับผมมันไม่ใช่ hardcore นะบอกไว้ก่อนเลยว่ามันโหดกับโหมดปกติเยอะเลยนะ ก็คุยกับเพื่อนนะครับ ทีแรกเพื่อนก็เจอหมูตีสวนเลยนะครับผมหมูตีมันไม่ได้นะตีสวนนะครับก็ตัดไม้ปกติโอ้โหจากนั้นครับผมมองไม่เห็นนะเพื่อนโดนตีนะครับผมว่าจะไปช่วยนะครับ ทีนี้ช่วยไม่ทันนี่เฮ้ยวิ่งหนีเลยทีนี้เรื่องมันเศร้าก็มานั่งขุดหินกันดีกว่านะครับอ้าวเฮ้ย สักพักนึงกูเจอแขกไม่รับเชิญกูวิ่งหนีเลย <laughs> ชีวิตมันเศร้ามานั่งขุดหินครับ ขุดหินขุดถ่านกันดีกว่าเนาะชีวิตขอแบบเนิบๆก่อนขอมีของก่อนอะไรก็ไหวแล้วแหละ แล้วกูเจอ <laughs> ซอมบี้ดราวผมไม่อยากจะสู้อะไรกับมันเยอะดูดิโอ้โหมันพยายามตีอ่ะ ตะเกียกตะกายมากเลย สุขใดก็ไม่เท่าเรามานั่งตัดไม้นะครับแต่มันก็มีความสุขอยู่ดีอ่ะดูดิ
โอ้ ไอ้เวน
โอ้โหแล้วดูค่ำแล้วกูยังได้ของแค่นี้กูพายเรือหนีเลยนะเพราะว่าอะไรรู้ไหมมันโหดมากนะ อยู่ไปอยู่มาเจอแม่มดปลายาใส่กูว่ายน้ำหนีอย่างเดียวครับผมดูยา1 <laughs> นาที ไอ้สัตว์ลูกปลาใส่กู1 นาที แมงมุมอะไรจะไฟกูไม่ไฟด้วยแล้วนะครับผมเห็นผมจะสู้อย่างนี้ผมไม่สู้นะครับผมรู้ไหมว่ารอดหรือเปล่าไม่รู้ตัวระเบิดด้วยไปดู
เอาโดนอะไรโอ้โดน sniper เวน
SCP หน้าหลอก
เอาจริงนี่ไม่ใช่การที่ตายไม่บ่อยหรอกนะเพราะว่าเราจะไปดูตายอีกรอบนึงไอ้เชี่ยแม่งกูเพิ่งเกิดแล้วกูตายอีกแล้วมาลองคุยกับเพื่อนนั่งเรือหนีนะครับสุดท้ายเป็นไงรู้ไหม
เอา
ไม่รอด <laughs> คือที่บ้านมีไฟไหม้นะผมไปลงถ้ำดีกว่านะสุดท้ายว่าเป็นยังไงรู้ไหมกูก็ตายอยู่ดี
ฮะ
คือผีมันมองทะลุกำแพงได้นะครับเห็นไหมมองไปหาเพื่อนหมดเลยเนาะใช่นะครับตัดไม้อีกรอบนึงอ่ะ ลองแวะบ้านเพื่อนสักแป๊บนึงเพื่อนให้ขวานมาก็โอเคดีหน่อยอ่ะได้ไปตัดไม้โอเคตอนนี้ตัดหมดต้นเลยเนาะเพื่อนก็ตัดสินใจลงไปข้างล่างนะครับแต่ผมตัดสินใจเข้าบ้านดีกว่าเพราะว่านะครับได้ยินว่ามีเหมืองแล้วนะผมก็เลยทำ pickaxe เหล็กนะครับเพื่อที่จะได้ลงเหมืองอย่างสบายใจ ขุดพงขุดเพชรอะไรอย่างสบายใจนะครับผม ลงไปขุดเลย ไหนดูเด้มีอะไรน่าเจอบ้าง เจอแล้วไม่เจอไปเจอถ้ำ <laughs> มีอีเวนต์นี่กูอีกแล้วต่อทางนะครับเนี่ยผมไอเราก็ เข้าใจต่อนะต่อแบบตรงๆนี้แหละเนี่ยตอบตรงๆเดี๋ยวลงไปข้างล่างกัน จากนั้นก็เดินมาเปิดของดูสักแป๊บหนึ่ง <laughs> แล้วก็โดนตุ๋ย แล้วก็ตาย
เอา
โอ้
โอ้
มาตอนไหนวะ
เอามึงตาย
ผมไม่ยอมนะครับผมวิ่งลงไปเก็บของของตัวเองนะแม่ง pickaxe เหล็กไอ้เหี้ยมันไม่ใช่ของเบาๆนะเว้ย มาปุ๊บอ่ะเก็บของ โอเค แวะดูรอบๆก่อนนะครับผมว่ามี monster มีอะไรอันตรายไหมนะ ดูซ้ายดูขวานะครับโอเคไม่มีอะไรเช็คละ ลงมาได้สักพักหนึ่งก็เจอซอมบี้กลุ่มหนึ่งนะครับ ผมก็ไม่ได้ใส่ใจอะไรมากก็กะว่าจะฆ่ามันให้หมดนั่นแหละทีเนี้ยกูก็ยืนฟันไปนะโดนตุ๋ยหลังนะครับสุดท้ายกูก็ตายอยู่ดีแม่งเอ้ยกูก็ไม่ยอมอ่ะกูก็แบบลงมาเก็บของต่ออ่ะกูด้านไงเก็บของต่อปุ๊บใช่ไหม
แตกโคตรเลย
ก็ดูเอ้ยมี creeper เว้ยโอเคอย่ามายุ่งกับกูแล้วกันนะมี creeper นะโดนตุ๋ยลงมา
ไม่ได้เลย มี creeper โอ้กูไม่อยากยุ่งกับมันไอ้เหี้ย อย่ายุ่งกับกู
โอเค เราจะไม่ยุ่งมันไม่บวกอะไรนะครับเพราะมันดูดิ creeper มันเยอะมากนะครับ ตัดสินใจขุดข้างๆเพื่อที่จะได้ขึ้นไปข้างบนนะครับ กะว่าจะมาเก็บของเก็บ
แบ่งอยู่แล้ว
pickaxe เหล็กสุดท้ายแม่งยิ่งเสียหนักกว่าเก่า
โอ้
นั่นแหละครับโดนระเบิดทะลุบล็อกนะฮะ คืออย่างว่าแหละ creeper มันมองทะลุมองคนทะลุบล็อกได้นะมันก็จะเก่งอย่างนี้แหละตัดสินใจอ่ะลงมาอีกรอบนึงกูไม่พอใจอย่างหนักมันรอบนี้เอาท็อตมาด้วยเอาดาบมาด้วยผมรู้ว่ายังไงก็ต้องได้บวกอยู่แล้วอ่ะ ยังไงทีนี้เจอ Walking Dead นะครับ <laughs> ก็ตัดสินใจก็ต้องฆ่าอย่างเดียวเลยนะครับผมฟัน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 ไปสักพักหนึ่งพอหมดแล้วปุ๊บผมก็ลงไปเก็บเลเวลนะครับแล้วก็ออกสำรวจต่อนะ
มีทอชเลย โอ้โหเหี้ยไม่มีอะไรเหมือนกันเอ้า
Skeleton คือนั่นเลยครับกูโดนกระสุนปริศนาไม่รู้ยิงจากทางไหนนะครับมองดูอีกทีนึงอยู่ข้างๆกูแล้วนะ ผมก็ตัดสินใจอยากจะสู้นะครับแต่ก็สู้ไม่ได้จริงๆนะขุดบล็อกมาข้างล่างทีนี้เจอ skeleton แต่กูเจอ ไอ้เหี้ย กูเจอ creeper จากนั้น ระเบิดกูไอ้เหี้ย ตัดสินใจกูไม่ไหวแล้วพอดีกว่าพอแล้วครับ